กราบสบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรมาเอาน้ำเข้าบ่อพี่น้อง เอาน้ำเข้าบ่อ หลังจากหว่านปูนแล้วเนาะพี่น้อง ตากแดด 2-3 วันเนี่ย อันนี้ก็เอาน้ำเข้ามื้อนี้ น้ำเข้าเพื่อเตรียมปล่อยอีกรอบต่อไปพี่น้อง บ่าวพรก็เอาเข้าหมดสู่บ่อเลยละ บ่อนี้ก็เป็นบ่อสุดท้ายเนาะพี่น้อง บ่อนี้บ่อสุดท้าย กำลังเอาเข้าบางยานี่แหละ ฝนก็ตกพี่น้องทางนั้น ฝนมาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ทางบ่าวพรก็กำลังย่อยเม็ด บ่อนี่ก็เอาเข้าเลยพี่น้อง บ่อนี่ก็เอาเข้าเลย เกือบเต็มพื้นเลย บ่อนี่ใส่ไลโว บ่อนี่ มันหลายบ่อพี่น้อง ไล่บ่พอ มาเข้าพร้อมกัน ตัวนั้นก็สิใส่ 4 นิ้ว ตัวนี้แบบจุ่ม แล้วก็อีกบ่อนั่นก็เอาเข้าเลยพี่น้อง ทางนั้น ไป บัดนี้บ่าวพรก็แล้วเลยพี่น้อง งานมื้อนี้ มาเอาน้ำเข้าบ่อนี่พี่น้อง เอาน้ำเข้าบ่อ เหลือแต่ทางหน้าบัดนี้ บ่อนี้บ่าวพรก็เอาเข้าแต่เช้าพุ้นเนาะพี่น้อง โอ้ หลายๆ เติบแล้วน้ำ เต็มพื้นเลยพี่น้องบ่อนี่ โอ้ ฝนคือมืดมาคักแท้ ตกหนัก โอ้ ใส่ท่อน้ำบ่อนี่ สิเต็มไวแน่พี่น้อง ท่อมันใหญ่ น้ำที่เอาเข้าก็น้ำจืดเลยพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเค็มค่อยมาเติมทีหลัง อันนี้ก็สิเป็นโซนลานหน้าเนาะพี่น้อง โซนลานหน้าทาง นี่ก็เอาเข้าแลงมื้อวานนี่ ก็หลายๆ เติบไปพี่น้อง บ่อนี่น้อยกว่าหมู่ บ่อนี่ 2 ไร่ บ่อ 2 ไร่พี่น้อง ที่เหลือ 3 ไร่ แต่ว่าบ่อน้อยนี่เลี้ยงง่ายพี่น้อง เลี้ยงง่ายกว่าหมู่บ่อนี่ บ่าวพรเอาน้ำเข้าอยู่มุมนะ บ่อนี่ก็สิเป็นบ่อข้างหน้าสุดเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งเงาฝนพี่น้อง คือสิตกแฮงขนาดทางนั้น เขาลอกคลองสิแล้วเลยพี่น้อง ป๊า คือแป้นคักแท้ แป้นเติดเลย ไวขนาดพี่น้อง มื้อเช้านี่พูนอยู่พูน สะพาน เผลอแป๊บเดียวมาฮอดพี้แล้ว บ่าวพรก็มาถางให้เขาบางเช้าพี่น้อง ถางกกกล้วย ให้เขาเอาดินโปะเนาะพี่น้อง แต่มันก็สิป่งใหม่อยู่ดอกพี่น้อง สิงามกว่าเก่าอีก มาถางเช้า ฝั่งนั้นอีกก็คันหนึ่ง โอ้ย เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า สิได้ลงกางมองนะบัดนี้พี่น้อง มันแป้นดี ทางนี้ก็คันหนึ่ง เขาเฮ็ดสองฝั่งเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย แป้นคักพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนผักตบมันหลายเนาะพี่น้อง บ่าวพรได้บ่ได้กางมอง แลงว่าสิเอามองมาใส่พี่น้อง เพื่อหมาน เขาลอกคลองใหม่จั่งซี้ปลามันตื่นน้ำพี่น้อง ฮะ คลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้อง